ขอแต่งงาน โตโน่อุ้มณิชาภาพทริปมัลดีฟส์ฉ่ำๆ หวานจุกๆ ไปเลยมี
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ขอแต่งงาน โตโน่อุ้มณิชาภาพทริปมัลดีฟส์ฉ่ำๆ หวานจุกๆ ไปเลยมีเวลาไปเติมความหวานกันอีกแล้วสำหรับคู่ของหนุ่ม โตโน่ ภาคิน กับหวานใจ ณิชา ณัฏฐณิชาที่ล่าสุดพากันไปเที่ยวทะเลมัลดีฟส์และความน่ารักของคู่นี้ที่มีครอบครัวไปด้วย และในที่สุดหลังจากที่แฟนๆ รอดูก็ได้เห็นรูปคู่ที่ณิชาเพิ่งจะโพสต์ลงอินสตาแกรมภาพที่พี่โน่อุ้มน้องนี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นหวานๆไว้ว่า กว่าจะได้รูปสวยๆกับเขานะ ต้องเอาตัวมาจากสระว่ายน้ำบ้าง จากฟิตเนสบ้าง จากการวิ่งรอบเกาะบ้าง จากสนามบอลบ้าง ดีใจนะที่ได้มาด้วยกันนนนน มุโทโน 29 แต่แคปชั่นก็ไม่เท่ากับภาพที่ชัดเจนมาก ภาพแรกตอนแรกนึกว่ามีช็อตขอแต่งงานซะแล้ว ทำเอาลุ้นไปด้วยเลย รูปแต่ละช็อตใครทำเอาคนที่เห็นต้องกดไลค์และคอมเมนต์แซวความหวานและโรแมนติกของคู่ โตโน่ณิชา ทริปนี้จัดเต็มไปเลยจ้า ฉ่ำๆ จุกๆ ไปเลยโมเมนต์ทำน้ำทะเลหวาน ต้องลุ้นจนกว่าจะจบทริปว่าจะมีลุ้นข่าวดีไหม ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ